เรื่องนี้นะครับน่าภูมิใจแทนพ่อแม่ญาติพี่น้องรวมทั้งประเทศชาติไทยจริงๆล่าสุดนะครับทางผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานที่สำนักงานสัสดีจังหวัดตรังนะครับพันเอกโกศลสัสดีจังหวัดตรังนะครับเผยว่าหลังจากกองทัพบกได้เปิดรับสมัครทหารเกณฑ์ออนไลน์หรือชื่อเต็มโครงการก็คือรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าในส่วนของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ซึ่งรับผิดชอบจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ และบางส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยรับสมัครทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วย ยอดต้องการรวม แปดร้อยยี่สิบสี่ คน ก็ปรากฏครับว่าตั้งแต่เปิดรับสมัครเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สิบห้า ธันวาคม หกแปด เนี่ยก็มีผู้สมัครแล้วทั้งหมด หกร้อยสี่สิบหก คน หรือเกือบร้อยละแปดสิบ โดยได้ทำการคัดเลือกไปแล้ว สอง ครั้งครับ มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน คงเหลืออีก สามร้อยหกสิบห้า คน ซึ่งขณะนี้ครับทุกๆวันยังมีผู้สมัครเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยมี แปด หน่วยนะครับที่ผู้สมัครเกิน หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ากว่าจะสิ้นสุดวันรับสมัครในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะมีผู้สมัครเต็มจำนวน ซึ่งจะมีการคัดเลือกอีก สอง รอบก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางนี้ก็พบว่าในปีนี้มีผู้สนใจสมัครทหารเกณฑ์ออนไลน์มากที่สุดเป็นประวัติการณ์หรือมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ สาเหตุก็มาจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับ เป็นแรงจูงใจให้ผู้สมัครหรือน้องๆเกิดความรู้สึกรักชาติ อยากเป็นทหารรับใช้ชาติเพิ่มมากขึ้น ต้องขอบคุณผู้สมัคร พ่อแม่ผู้ปกครอง ครอบครัวและญาติๆที่ส่งเสริมสนับสนุนลูกหลาน ให้เข้ามารับราชการทหารกองประจำการเพื่อช่วยเหลือพัฒนาชาติมากขึ้น รวมทั้งเหตุผลที่น้องๆผู้สมัครเข้าไปสังกัดหน่วยทหารแล้ว จะได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้บังคับบัญชาและกำลังพลของหน่วย มีค่าตอบแทน มีสวัสดิการ สร้างโอกาสทางการศึกษา ทั้งระดับมัธยมศึกษา ใครที่อยากรับราชการทหารต่อมีโควต้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกด้วย แต่ละปีมีน้องๆผู้รับสมัครได้รับโอกาสจำนวนมาก มีโควต้านักเรียนเตรียมทหาร ทำให้ผู้สมัครมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในอาชีพรับราชการทหารมากขึ้น เดี๋ยวไปฟังเสียงของพันเอกโกศลสัสดีจังหวัดตรังกันสักหน่อยครับ
ซึ่งในภาพรวมการสมัครนะครับ ก็มีน้องๆให้ความสนใจนะครับมาสมัครนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่งในขณะนี้นะครับในส่วนของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ก็มีจังหวัดตรังกระบี่ และก็จังหวัดนครบางส่วน ก็มียอด ที่น้องๆมาสมัครไว้แล้วก็จำนวนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คาดว่า กว่าจะหมดเขตนะครับก็คงมีน้องๆมาสมัครเพิ่มขึ้น น่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบางหน่วยนะครับ ครับสำหรับที่ผ่านๆมาก็มีน้องๆสนใจ ให้ความสนใจสมัครมากนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่มีน้องๆมีความรักชาติมีความต้องการที่จะเข้ามารับใช้ประเทศชาติเป็นทหารเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมาครับ ครับก็อาจจะเกิดจาก เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนทางทัพภาคสองก็เป็นแรงสนับสนุนจูงใจให้น้องๆมีความรักชาตินะครับเข้ามารับใช้ชาติมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้อง ขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็พร้อมกับผู้ปกครองพ่อแม่ญาติของน้องๆด้วยนะครับที่ ส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้ลูกหลานของท่าน มาเข้ารับราชการทหารกองประจำการเพื่อ ช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาติ ด้วยกันนะครับ เหตุผลสำคัญ นะครับที่เป็นแรงจูงใจอีกหลายๆอย่างของน้องๆก็คือ เมื่อน้องๆเข้าไปอยู่ในหน่วยทหารแล้วนะครับก็จะมี ผู้บังคับบัญชาของหน่วยนั้นๆ แล้วก็กำลังพลของหน่วยนั้นๆนะครับก็จะดูแลน้องๆเป็นอย่างดีนะครับดูแลเป็นอย่างดีเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งนะครับก็จะมีการดูแลส่งเสริมนะครับเช่น ส่งเสริมให้มีการเรียน เพิ่มเติมในสายสามัญนะครับ น้องคนใดที่ยังไม่จบมัธยมปลายนะครับก็สามารถเรียนต่อให้จบมัธยมปลายได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ เงินค่าตอบแทนเงินเดือนนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็สามารถ เป็นเงินรายได้ของน้องๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีความก้าวหน้าในชีวิตของคนที่ มีใจรักที่จะรับราชการทหารต่อก็ อาจจะมีโควต้านะครับให้น้องๆสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบนะครับในส่วนของกองทัพบกนะครับซึ่งในแต่ละปีจะมีน้องๆเข้าไป เป็นนักเรียนสิบเป็นจำนวนมากเพราะให้โควต้าเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นนะครับ ก็ น้องๆที่เข้าไปเรียนเป็นนักเรียนนายสิบแล้ว มีคะแนนในระดับต้นๆหรือผู้ที่เรียนดีนะครับ ก็จะมีโอกาสไปต่อหรือให้โควต้านะครับ ให้ไปเป็นนักเรียนเตรียมทหาร นะครับของกองทัพบกต่อไปนะครับก็ไปเป็นนักเรียนนายร้อยนะครับจบมาก็เป็นนายร้อย ก็เป็นการเพิ่ม นะครับ ความเจริญก้าวหน้าให้กับน้องๆมากยิ่งขึ้นครับ
ทางนี้นะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรืออายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ยังไม่ได้เข้ารับราชการทหารกองประจำการสามารถสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเองณหน่วยทหารที่เปิดรับสมัครทั่วประเทศจำนวน เจ็ด ร้อยห้าสิบหก แห่ง หรือสำนักงานสัสดีอำเภอ สัสดีจังหวัดทั่วประเทศ ภายในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่ะ แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์